ชาวเวียดนามชี้ดินแดนแห่งรอยยิ้ม branding ของไทยที่ทั่วโลกจดจำและคนไทยรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเวียดนาม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ เป็นที่พูดถึงและรวมถึงมีการวิเคราะห์กันในหมู่ชาวเวียดนามอยู่เสมอ โดยเฉพาะในเรื่องของประเด็นการท่องเที่ยว และดูเหมือนว่าเรื่องที่ทำให้ชาวเวียดนามกุ้มอกกุ้มใจเป็นอย่างมากนั่นก็คือ การที่เวียดนามเป็นรองประเทศต่างๆในอาเซียนอย่างมาก ในประเด็นการท่องเที่ยว โดยสื่อเวียดนามอย่าง VN Express ก็ได้มีการออกมาวิเคราะห์เรื่องท่องเที่ยวอีกครั้ง โดยครั้งนี้เป็นการยกตัวอย่างจากประเทศไทย โดยมีการยกข้อดีต่างๆของการท่องเที่ยวไทย โดยเฉพาะคำว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม ซึ่งผู้เชี่ยวชาญการท่องเที่ยวของเวียดนามมองว่านี่เป็นการ branding ระดับโลก ซึ่งเมื่อใครๆพูดถึงประเทศไทย ก็นึกถึงคำที่ว่า Thailand Land of Smile พร้อมทั้งมีการวิเคราะห์ด้วยว่าทำไมประเทศไทยถึงทำการท่องเที่ยวแล้วถูกอกถูกใจชาวเวียดนามเป็นอย่างมาก ซึ่งทาง VN Express ได้มีการเขียนบทวิเคราะห์นี้ไว้ โดยมีการรายงานข่าวเป็นทางการที่เวียดนาม มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยี่ยมชม 7.8 ล้านคน ซึ่งนั่นคิดเป็น 98% ของเป้าหมายที่มีการตั้งเป้าไว้ที่ 8 ล้านคน แต่ว่าอย่างไรก็ตาม อัตราการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวเมื่อเทียบกับปีก่อนการระบาดโควิด -19 นั่นยังถือว่าน้อย เมื่อเทียบกับอีก 5 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งนี้มีการวิเคราะห์จากนายฟาร์มฮาควิน ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งเอเชีย ซึ่งได้มีการพูดถึงเป้าหมายการท่องเที่ยวของเวียดนามว่า เวียดนามต้องการกลับไปสู่จุดเดิมของการท่องเที่ยว แต่ว่าเวียดนามเองนั้นควรจะคำนึงถึงความเป็นจริงที่เป็นอยู่ด้วย เวียดนามเป็นโลกเสพติดความสำเร็จ ดังนั้นเวียดนามจึงตั้งเป้าตัวเลขนักท่องเที่ยวต่ำๆ เพื่อที่จะทำให้ได้บรรลุเป้าหมายได้โดยง่าย ในขณะเดียวกันนายฮวางนานจิน หัวหน้าสำนักเลขาธิการคณะกรรมการที่ปรึกษาการท่องเที่ยวเวียดนามได้กล่าวว่า เวียดนามตั้งเป้าหมายนักท่องเที่ยวต่างชาติ 5 ล้านคน แต่ว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพียง 3.6 ล้านคน แต่นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องระมัดระวังในเรื่องของการตั้งเป้าหมายไว้ให้ไม่สูงมากนัก และเพื่อให้เวียดนามบรรลุเป้าหมายในการกลับมาสู่จำนวนนักท่องเที่ยวสูงสุดก่อนการระบาด สำนักเลขาธิการการท่องเที่ยวของเวียดนาม จึงได้เสนอวิธีแก้ปัญหาที่เวียดนามจะต้องปฏิบัติตามทันที ข้อแรก หน่วยงานการท่องเที่ยวของเวียดนามจำเป็นจะต้องสื่อสารข้อมูลต่างๆในเรื่องของการท่องเที่ยว เช่น นโยบายการยกเว้นวีซ่า ซึ่งปัจจุบันเว็บไซต์ต่างๆของสถานทูตเวียดนามในต่างประเทศ ก็ยังไม่ได้รับอัปเดตข้อมูลอย่างเป็นทางการ ข้อต่อมาเวียดนามจำเป็นจะต้องสร้างผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์และสร้างสรรค์ที่มีการตอบสนองความต้องการของแต่ละตลาดและจัดอันดับความสำคัญของการพัฒนาผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยว ในฟาร์มฮายังได้มีการพูดถึงประเทศไทยไว้ด้วยว่า เราไม่จำเป็นต้องมองไปไกลเราต้องมองประเทศไทยในเรื่องของแนวทางการท่องเที่ยวประเทศไทยนั้นมีตำแหน่งที่ดีและมีการ branding ตัวเองในระดับนานาชาติต่างชาติมาเยือนประเทศไทยเพราะความเชื่อถือในเรื่องของดินแดนแห่งรอยยิ้ม ซึ่งทุกๆที่นักท่องเที่ยวจะพบกับความเป็นกันเองของผู้คนและพนักงานที่ทำอุตสาหกรรมการบริการ นักท่องเที่ยวไม่กลัวที่จะจ่ายเพราะว่านักท่องเที่ยวไม่ได้วิตกว่าเจ้าของร้านจะโมโห ถ้าหากนักท่องเที่ยวไม่ซื้อสินค้าของพวกเขา ประเทศไทยมีทรัพยากรเพียงพอที่จะทำการท่องเที่ยวและสามารถเปิดสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวในต่างประเทศได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งณเวลานี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีสำนักงานอยู่ 29 แห่งในแต่ละประเทศทั่วโลก และพวกเขาก็เข้าใจพฤติกรรมการเดินทางของนักท่องเที่ยวในแต่ละภูมิภาคอย่างลึกซึ้ง ในกรณีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาเวียดนามพวกเขานั้นรู้ทุกอย่างพวกเขารู้ว่าเราชอบกินอะไรพวกเขารู้ว่าเราชอบเล่นที่ไหนพวกเขารู้ว่าความบันเทิงแบบไหนที่ชาวเวียดนามชอบ และเขาก็รู้ด้วยว่าพวกเรามักจะใช้จ่ายอย่างไร ดังนั้นพวกเขาจึงมักจะสร้างแผนการท่องเที่ยวเหมาะสมกับคนเวียดนามพร้อมทั้งส่งเสริมการขายและรวมถึงมีการโฆษณาการท่องเที่ยว คนไทยมีความเข้าใจคนเวียดนามและนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยจึงเป็นเป้าหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามมาโดยตลอด ซึ่งจากประเด็นข่าวที่มีการรายงานโดย VN Express ก็ได้มีชาวเวียดนามเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเดี๋ยวเราลองไปฟังดูนะครับว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไรไปเริ่มกันที่ท่านแรกครับซึ่งท่านแรกก็ได้กล่าวไว้ว่าเราพูดกันอยู่เสมอว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้นเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่สำคัญแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญที่สุดเรามีแนวทางที่แตกต่างจากประเทศไทยเพราะว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้นสำคัญที่สุดสำหรับประเทศไทย ดังนั้นประเทศไทยจึงลงทุนเป็นอย่างมากและพวกเขาก็ได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าในความพยายามของพวกเขาแต่ว่าอย่างไรก็ตามผมคิดว่าการท่องเที่ยวไม่ใช่อุตสาหกรรมที่ช่วยให้คนไทยก้าวเข้าไปสู่ห่วงโซ่แห่งคุณค่าแห่งการผลิต หรือการวิจัยทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่สูงขึ้น เวียดนามต้องมีการกำหนดตัวเองไม่อยู่ในอุตสาหกรรมเหล่านั้นซึ่งการท่องเที่ยวก็จะพัฒนาไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นอเมริกาจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันเยอรมันอิสราเอลไม่มีประเทศไหนเลยที่อาศัยการท่องเที่ยวในการพัฒนา เวียดนามควรจะดูสิงคโปร์เป็นตัวอย่างในเรื่องของการท่องเที่ยว พวกเขาเน้นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่หรูหราและการเดินทางสำหรับธุรกิจ ไม่ใช่การเดินทางเพื่อพักผ่อนหรือเรื่องของความงามของภูมิทัศน์ จากประเด็นนี้เองนะครับ ก็ได้มีชาวเวียดนามท่านหนึ่งได้เข้ามาโต้แย้งประเด็นนี้ว่า ประเทศไทยประสบความสำเร็จอย่างมากในด้านการท่องเที่ยว โดยมีรายได้มากกว่า 60,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี ในเรื่องอุตสาหกรรมของพวกเขานั้น พวกเขาก็ยังนำหน้าเวียดนามมากอีกด้วย เวียดนามดีมีชื่อเสียงในเรื่องของการท่องเที่ยวเพียงไม่กี่แห่ง ห้องน้ำน้อยและรวมถึงขยะที่มากมาย นอกจากนี้ทัศนคติในการบริการ เมื่อสัมผัสครั้งแรก นักท่องเที่ยวก็ไม่อยากจะกลับมาอีก คุณจะภาคภูมิใจกับเรื่องนี้ทำไม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ คำพูดที่ว่าไม่ต้องมองให้ไกล มองไปที่ประเทศไทย ว่าพวกเขาทำการท่องเที่ยวอย่างไรนั้น เป็นประโยคที่ดี แต่ว่าผมจะขอเพิ่มอีกสัก 2-3 คำว่า เราควรจะเรียนรู้จากประเทศไทย ว่าพวกเขาสามารถพัฒนาการท่องเที่ยว และพัฒนาการเกษตรได้อย่างไร ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นท่านสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคนเวียดนาม นั่นแหละคือกุญแจสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเวียดนาม ผมเคยทำงานกับบริษัทเทคโนโลยีระดับนานาชาติหลายแห่ง และข้อมูลต่างๆที่อยู่ในมือสามารถบอกแนวโน้มของการตลาด และรวมถึงพฤติกรรมการใช้จ่ายของลูกค้าในแต่ละกลุ่มได้ ทั้งยังสามารถแยกตามรายได้ อายุและเพศอีกต่างหาก เวียดนามควรจะต้องหาที่ปรึกษาเป็นบริษัทเหล่านั้น เพื่อกำหนดนโยบายการท่องเที่ยว ไม่ใช่แค่ทำตามอารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ